สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะชินกับเรื่องที่ตนประกาศอำลาทีม หลังจบฤดูกาลไปเอง หลังจากผ่านเกมแรกหลังข่าวช็อกด้วยการถล่มนอริช 5-2 ทะลุเข้ารอบ 5 FA ครับ มันดี มันดีมากเลย เราน่าจะสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่านี้ในครึ่งแรก แต่นอริชเองก็ดีมากเช่นกันเราไม่ได้เล่นเร็วพอหรือมีจุดมุ่งหมายมากพอ เราได้2ประตูที่มาจากการสร้างสรรค์ โดยเด็กหนุ่มของเราเราเสียประตูซึ่งมันเกิดขึ้นได้ เรายังอยู่ในรอบถัดไปและนอริชก็เล่นได้ดี พูดถึงผู้เล่นดาวรุ่ง พวกเขาเก่งจริง เราจะไม่อยู่ในจุดที่เราอยู่ถ้าเด็กๆเหล่านี้ ไม่ได้ก้าวไปอีกขั้นเจมส์แมคคอนเนลถูกจับเป็นเบอร์ 6 เพราะเรามีอาการบาดเจ็บ ในช่วงปรีซีซั่นคอนเนอร์แบรดลีย์มีทุกอย่างในตำแหน่งแบ็คขวาคุณสามารถคุยกับเขาเกี่ยวกับแท็กติกเขาเข้าใจมัน จาเรลคอนซาเป็นเซนเตอร์แบ็กซีเนียร์และไม่มีอะไรอื่นอีกแล้วกระบอกปืนใหญ่ของเรากลับมาแล้ว และเราจะเล่นอีกครั้งใน 3 วันเชลซี และอาร์เซนอลมันไม่ได้ใหญ่ไปกว่ากันหรอก พูดถึงบรรยากาศ ผมเข้าใจ มันสะเทือนอารมณ์มาก ผมแค่ต้องแน่ใจว่าผมจะไม่ไปในด้านนั้น ผมบอกว่าไม่ต้องทำเพราะผมรู้ถึงความสัมพันธ์ของเราแล้ว ในเกมเราต้องเป็นนักรบและไม่ต้องมายกย่องคนแก่ข้างสนามหรอก นัดแรก หลังจากข่าว และเราก็จะชินกับมันไปเองเชลซีอยู่ในช่วงเวลาที่ดี มันจะเป็นเกมที่ยาก แต่มาทำให้แน่ใจว่าเราจะพร้อมสำหรับสิ่งนั้น เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกระตุ้นแฟนบอลให้ลืมเรื่องการอำลาทีม หลังจบฤดูกาลนี้ของตนเอง พร้อมส่งเสียงเชียร์กดดันเชลซีอย่างหนัก หงส์แดง เปิดรังถล่มนอริชซิตี้ 5-2 ในเกม FA คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยนัดถัดไปมีโปรแกรมสำคัญที่จะเปิดบ้านรับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพุธนี้ ซึ่งทางนายใหญ่ ชาวเยอรมันกระตุ้นแฟนบอลให้ลืมเรื่องการอำลาทีมของตนเอง พร้อมส่งเสียงเชียร์กดดันคู่แข่งอย่างเต็มที่ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ แต่งานของผมก็คือโอเค มันไม่ง่ายเสมอไป แต่ผมต้องดึงตัวเองกลับมาและรับข้อความทั้งหมดที่คนส่งมาผมไม่ใช่พระอิฐพระปูน ดังนั้นผมรับรู้ถึงความรู้สึกได้ คล็อปกล่าว ผมเคยบอกไว้ไม่นานก่อนหน้านี้ว่า อย่าร้องเพลงระหว่างเกม เห็นได้ชัดเจนแฟนบอลหยุดฟังผมนั่นเยี่ยมไปเลย แต่ไม่เป็นไรเราชนะเกมเราทำประตูได้หลังจากนั้นดังนั้นเหตุผลที่เป็นความเชื่อเสร็จสิ้นในเรื่องนี้และมันก็เยี่ยมมาก และนี่เป็นเกมแรก หลังจากนั้นและผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อบอกผู้คนว่าต้องทำอะไร มันแค่ว่าเราจะเล่นอีกครั้งในวันพุธ และถ้าเราไม่ต้องสนใจตลอด 95 นาทีหรือ 100 นาทีเรื่องที่ผู้จัดการทีมจะลาทีมไปเมื่อจบฤดูกาลและทำทุกอย่างให้เชลซีอึดอัดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้มันคงจะดีมาก และผมรู้ว่าผู้คนก็รับรู้เช่นกันผมเลยไม่จำเป็นต้องพูดมันจะเป็นบ่ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทุกแง่มุม เจอเกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเผยเหตุผลที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หายหน้าไปจากเกม FA คัพที่เปิดบ้านถล่มนอริชซิตี้ 5-2 ว่าบาดเจ็บ จากการฝึกซ้อมถือเป็นเกมที่มีอารมณ์มากมายสำหรับคล็อปและแฟนบอล เนื่องจากเป็นการลงสนามนัดแรก หลังนายใหญ่ เยอรมันประกาศว่าจะอำลาสโมสมะ หลังจบฤดูกาลนี้แต่เกมนี้มีเรื่องดีๆที่ทีมได้นักเตะที่เจ็บอย่างแอนดี้โรเบิร์ตสัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโดมินิกโซบอสไลลงสนามในฐานะตัวสำรองแต่ที่เซอร์ไพรส์คือแม็กอลิสเตอร์ไม่อยู่ในทีม คล็อปพูดถึงมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาว่า อเล็กซิสเพิ่งได้พักวันนี้เขารู้สึกเจ็บเล็กน้อย ดังนั้นเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมในวันพุธ เกมต่อไปใกล้เข้ามาแล้ว ได้หลับแค่ 3 ครั้งคุณก็ต้องพบกับเชลซีแล้ว ซึ่งเป็นเกมที่แตกต่างและจากนั้นก็ไปเยือนอาร์เซนอล เราต้องการพวกเขาทุกคนและเราต้องการให้พวกเขาอยู่ในสภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หวังว่าเราจะอยู่ในสภาพที่ดีและเป็นคู่ต่อสู้ที่สร้างความลำบากให้กับคู่แข่ง แล้วมาดูกัน เฟอร์จิล ฟานไดกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่เจอเกนคล็อปทำเพื่อตนหลังผ่านเกมแรก นับตั้งแต่การประกาศข่าวช็อกด้วยชัยชนะเหนือนอริช5-2 ใน FA คัพงานใหญ่คือการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป มันเป็นวันที่น่าพอใจ เพราะนักเตะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ และนักเตะดาวรุ่งก็ได้โชว์อีกเกมเรา พร้อมที่จะเดินหน้าอีกครั้งในเกมกับเชลซีพูดถึงบรรยากาศของแอนฟิลด์นี่เป็นครั้งแรก ตั้งแต่มีการประกาศข่าว ซึ่งผู้จัดการทีมได้กลับมาที่สนามเพื่อพบกับแฟนๆทุกคน มันแตกต่างออกไปเล็กน้อยอยู่เสมอภายในทีม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมัน เป็นวันที่มีอารมณ์ร่วมมาก ในฐานะทีมเรามีเป้าหมายมากมายที่ต้องทำให้สำเร็จทุ่มเททุกอย่างที่เรามีผู้จัดการจะอยู่จนถึงซัมเมอร์เราต้องจัดการกับเสียงรบกวน มันเป็นหน้าที่ของผมในฐานะกัปตันทีม ที่จะต้องแน่ใจว่ามันไปไม่ถึงผู้เล่นของเราพูดถึงแรงจูงใจเพิ่มเติม ผมพูดได้เพียงแค่มุมของตัวเองเท่านั้น ในกรณีนี้เราผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย และผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อผมครอบครัวและอาชีพของผมทำไมไม่จบมันในระดับสูง และสร้างความทรงจำหลักแล้วมาดูกัน เรายังมีเป้าหมายมากกว่านี้เราไม่เพียงแค่ต้องการชนะเพื่อเจ้านายเราต้องการชนะเพื่อตัวเองสโมสร และเพราะเราเป็นผู้ชนะเราต้องการแอนฟิลด์ที่แข็งแรงในวันพุธ และฟอร์มที่สมบูรณ์แบบในการเจอกับเชลซีที่กำลังดีพูดถึงดาวรุ่ง ผมประทับใจในตัวเด็กๆมาก ผมเห็นพวกเขาซ้อมทุกวันพวกเขาต้องทำงานต่อไปและถ่อมตัว พวกเขาอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมและวัฒนธรรม ที่นี่โดดเด่นสำหรับนักเตะอายุน้อยคุณต้องใช้โอกาสเพราะคุณไม่ได้มีอะไรมากมายนัก ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ โรเบิร์ตสันกล่าวถึงการกลับมาสุดอัศจรรย์ที่แอนฟิลด์หลังจากการบาดเจ็บแอนดี้โรเบิร์ตสันบรรยายถึงความรู้สึกสุดอัศจรรย์หลังจากกลับมาลงสนามให้ลิเวอร์พูลในเกมที่เอาชนะนอริช 5-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโรเบิร์ตสันลงเป็นตัวสำรองในเกมที่แอนฟิลด์ในครึ่งเวลาหลังพร้อมกับเสียงปรบมือจากแฟนบอลในแอนฟิลด์หลังจากเจ็บไหล่ไปตั้งแต่เดือนตุลาคม เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์กล่าวกับไอทีวีหลังจบเกมนี่คือความรู้สึกที่ผมรอคอยมานานความรู้สึกที่ผมคิดถึงและวันที่ยากลำบากในโรงยิมที่ผม อยู่ห่างจากเพื่อนๆคนอื่นๆนั่นคือสิ่งที่ผมเก็บไว้ในใจการต้อนรับที่ผมได้รับจะคงอยู่กับผมไปอีกยาวนานผมไม่สามารถขอบคุณแฟนบอลได้เพียงพอสำหรับเรื่องนี้นั่นคือสิ่งที่ผมทำให้ผมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมีพวกเขาหลายคนให้กำลังใจตลอด4 เดือนที่ผ่านมาและผมดีใจที่ได้กลับมาอยู่ในสนามในตอนนี้อ่านบทสัมภาษณ์ที่เหลือของเจ้าของเสื้อเบอร์ 26 ได้ดังนี้การผ่านเข้าสู่รอบที่ 5 ของ FA ครับเราต่อสู้กับทุกรายการที่อยู่ตรงหน้าคุณอยากจะเดินหน้าต่อไปในทุกรายการแน่นอนว่า เราผ่านเข้ารอบไปแล้ว1รายการและอยู่ในตำแหน่งที่ดีในพรีเมียร์ลีกแต่เรารู้ว่ามีเส้นทางอีกยาวไกล FA ครับเป็นรายการที่สำคัญมาก็เรารู้ว่ามันรู้สึกยังไงที่จะชนะมันและคุณอยากมีโอกาสอยู่เสมอซึ่งโชคดีที่เราผ่านพ้นมันไปอย่างปลอดภัยเขารู้สึกอย่างไรกับข่าวการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปที่จะก้าวลงจากตำแหน่งในช่วงจบฤดูกาลเหมือนกันกับทั้งโลกมันรู้สึกช็อกนิดหน่อยตอนที่เขาบอกเราผมคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าจะมองไปทางไหนหรืออะไรจริงๆคุณต้องเคารพการตัดสินใจของเขาเขาคิดมานานและหนักใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไม่ใช่คนหุนหันพลันแล่นแน่นอนว่าเขาคิดหลายๆอย่างในแง่ของครอบครัวและอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรแห่งนี้พวกเราทุกคนจะรู้สึกขอบคุณตลอดไปผมคิดว่าเขาไม่อยากจะให้แฟนๆร้องเพลง ให้กับเขาและอะไรอย่างนั้นแต่ผมคิดว่าเขาจะแพ้การต่อสู้นี้โชคร้ายมากผมคิดว่าแฟนๆจะต้องการบอกลากับเขาอย่างแท้จริงแต่สำหรับเราในฐานะนักเตะเรื่องที่เขาเรียกร้องจากเรานั่นคือต้องทำธุรกิจไปตามปกติเราต้องเดินหน้าต่อไปในทุกรายการเราต้องพยายามเก็บชัยชนะต่อไปและหวังว่าผลการแข่งขันจะส่งเขาให้อำลาอย่างที่เขาคู่ควรอย่างแท้จริงโจนพูดถึงชัยชนะเหนือนอริชเราผ่านเข้ารอบต่อไปมันเป็นค่ำคืนที่ดีเคอร์ติสโจนพอใจที่ลิเวอร์พูลสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยชัยชนะเหนือนอริชซิตี้ในเอมิเรตส์ FA คัพในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบโจนกล่าวหลังจบเกมมีประตูเกิดขึ้นมากมายเราลงมาออกมากับทีมและไม่มีการบาดเจ็บใดๆเช่นกันเราผ่านเข้ารอบต่อไปซึ่งโดยรวมมันเป็นค่ำคืนที่ดีปฏิกิริยาของนักเตะต่อการประกาศการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปที่จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมตอนจบฤดูกาลแค่เดินหน้าต่อไปเรามีเป้าหมายที่เราตั้งไว้และอะไรแบบนี้ซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องเศร้าสำหรับทั้งสโมสรแต่เขาคือบุคคลเช่นกันกับในฐานะผู้จัดการทีมและนี่คือทางเลือกของเขาซึ่งเราให้ความเคารพในเรือ องนี้เราจะก็แค่เดินหน้าต่อไปเขารู้สึกว่านี่คือช่วงที่ดีที่สุดหรือไม่และการที่ได้เป็นตัวจริงต่อเนื่อง ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาผมหวังอย่างนั้น ผมคิดอย่างนั้นว่าเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดผมอยู่ในทีมชุดใหญ่มานานแล้วและแน่นอนว่าผมมองว่านี่คือจุดที่ดีที่สุดที่ผมอยู่ในตอนนี้การลงเล่นเกมทั้งหมดสม่ำเสมอที่สุดเช่นกันผมมีความสุขทีมมีความสุขดังนั้นเป็นวันที่มีความสุขกันทั่วหน้าเกี่ยวกับความพยายามจะจบฤดูกาลอย่างสวยงามและข่าวเกี่ยวกับคล็อปจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่แน่นอนผมคิดว่าใช่เลยในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเรามี เป้าหมายของเราและตอนนี้ข่าวออกไปแล้วแน่นอนว่า เราจะพยายามให้มากขึ้นอย่างแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ